พอลงจากเขาหินเหล็กไฟใช่ไหมคะ ก่อนที่จะไปวัดห้วยมงคลเนี่ยเราก็ต้องผ่านสถานีรถไฟหัวหิน ซึ่งตรงนี้เนี่ย ตอนแรกเราก็ว่าจะไม่แวะนะ เราว่ามันแบบเออใครมาก็ต้องขายอะไรนะอะไรเงี้ย แต่ผ่านนะมันก็สวยอะแล้วก็สวยจริงๆด้วย แล้วก็สวยมากๆอะก็เลยแบบอ่ะก็ได้ มาถ่ายรูปกันสวยๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยสถานีรถไฟหัวหินเนี่ยได้รับ การยกย่องว่าเป็นสถานีรถไฟที่สวยที่สุดในประเทศไทย แล้วก็มีการออกแบบโดยสถาปัตยกรรมแบบวิกตอเรียผสมกับแบบของคนไทย ก็จะดูแบบ สวยงามมุ้งมิ้งน่ารัก น่าพาแฟนมาถ่ายรูปด้วยค่ะ ก็ยังคงทำการอยู่นะคะ โดยที่ถ้ามุ่งไปทางทิศ เหนือ ก็จะไปทางห้วยทรายใต้ แล้วก็ถ้าไปทางทิศใต้นะคะ ก็จะไปทาง ทิศใต้ <laughs> ดูป้ายไป อืม ดูขนาดคนต่างชาติยังจะมาแบบ ต้องมาถ่ายอ่ะ คือมันสวยจริงนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่าเขามีขนมอะไรขายบ้าง ไปวัดห้วยมงคล เมื่อกี้ส้มกราบสักการะหลวงปู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อากาศร้อนมากค่ะ แต่คนก็แบบว่าฝ่าฟันมากนะ แบบโอ้โห อากาศร้อนขนาดนี้คนก็ยังเยอะนะคะ แล้วก็ทุกคนก็รักษา social distancing นะ แล้วเราก็เห็นแบบนี่ แต่นี่ขอโทษนิดนึงหายใจไม่ออกจริงอ่ะ เดี๋ยวไปอยู่รอบๆกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะพาไปขอพร ไอ้ไข่ โอเค รอบๆเราไม่เกินสามเมตรนี่ไม่มีใครนะคะ จะบอกว่า ตรงนี้เป็นศาลาไอ้ไข่ แล้วก็เขาก็มีคนแบบหนาแน่นมากๆเลย แต่จะบอกว่าได้ยินเสียงลุงคนนึงอ่ะ แกเล่าเรื่องของวัดห้วยมงคลให้ฟัง แล้วมัน โอ้เจ๋งอ่ะ แกรู้จริงอ่ะ เดี๋ยวไปถามแกดีกว่า
ครับบริษัทกิจการดีมั่งมีแน่ตัวเลขหอมปากหอมคอว่ากันไป ส่วนตาไข่วัดห้วยมงคลทำไมโด่งดังยี่สิบกว่าวัน ที่เดียวในประเทศไทยถ้าดูทีวีบางช่องนะครับเพราะแกะสลักด้วยไม้ตะเคียนอายุหลายร้อยปี ไม้ตะเคียนอยู่ในศาลาคนยังไปว่าเรื่องโชคลาภมาวัดห้วยมงคลแกะสลักเป็นไอ้ไข่ศิษย์หลวงปู่ทวดสุดยอดใหญ่ครับว่ากันเรื่องโชคเรื่องลาภเรื่องค้าเรื่องขายนะครับแล้วโดยเฉพาะของเซ่นไหว้ตาไข่เบื้องต้น นะครับตามตำนานเกือบสี่ร้อยปีลูกศิษย์หลวงปู่ทวดนะครับก็น้ำแดงแหละครับน้ำแดงขนมเปี๊ยะแล้วขนมเปี๊ยะท่านไหว้ของไหว้ท่านอย่าลืมนะครับลากลับได้หิวน้ำไหว้เสร็จ ลาไปทานได้ดื่มได้ครับน้ำแดงขนมเปี๊ยะลากลับบ้านไปแจกทานกันไม่เป็นไรแต่สุดยอดถ้าท่านไม่ลากลับยี่สิบแปดสิงหาครับ หลวงพ่อจะแจกทานชาวบ้านเตรียมอาหารแห้งไว้พันชุด ทุนการศึกษานักเรียนห้าร้อยทุนเดี๋ยวจะแถมด้วยขนมเปี๊ยะท่านได้แจกทานกันต่อนะครับนี่ไม่นำไปไหนครับเพราะของเซ่นไหว้นั่นพระฉันไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ของต่างๆที่ท่านมาไหว้ของเด็กเล่นชุดพลางเด็กวัดรวบรวมไว้เพื่อจะไว้แจกให้กับนักเรียนโรงเรียนต่างๆว่าไป นี่แหละครับได้ทั้งบุญได้ทั้งทานได้ขอโชคลาภตาไข่ได้ทำทานให้ต่อนี่คือวัดห้วยมงคลครับแห่งนี้นะครับ
ก็พอเข้ามาที่วัดห้วยมงคลเนี่ยนะคะ เราก็จะมีหลายจุดที่เป็นที่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยแหละ เข้ามาถึงปุ๊บเข้าประตูมาปุ๊บนะ สิ่งที่เราเห็นเป็นสิ่งแรกเนี่ยก็คือหลวงปู่ทวดนะคะ องค์ใหญ่ที่สุด เรียกว่าใหญ่ที่สุดในภาคใต้เลยทีเดียวเท่าที่รายการชั้นชอบเที่ยวเนี่ยเคยได้ไปสำรวจมาทั่วประเทศแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดไปมาหมดแล้วนะคะ ถามว่าใหญ่กว่าปัตตานีไหมใหญ่กว่าปัตตานีค่ะ จากที่เราเห็น เอาละค่ะ มาที่วัดห้วยมงคล พอไปกราบสักการะหลวงปู่ทวดเสร็จนะคะ ก็จะมีสิ่งที่ดึงดูดที่ทำให้ทุกคนมาที่นี่เลย ก็คือไอ้ไข่นั่นเอง ไอ้ไข่ตรงเนี้ยเขาจะมีอยู่สามองค์ แล้วเหมือนเป็นแบบเป็น เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทวดอ่ะเออแล้วก็เขาก็มีอิทธิฤทธิ์อะนะคะเขาก็ทำให้บันดาลสิ่งต่างๆ ตามที่คนได้มาขอมาขอจากเขาเนี่ยแหละ แต่ส้มว่ามันก็แล้วแต่คนนะ แบบบางคนเหมือนเหมือนคนเรามีเพื่อนอะบางคนดวงดวงดีแบบว่าส่งเสริมกันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแล้วแต่บุญที่แต่ละคนทำมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยคิดว่า ไม่ว่าเราจะขออะไรก็ตามอะถ้าเกิดว่าเราเองอะทำเองด้วยแล้วเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบยิ่งดีอะแต่ถ้าเราขอแล้วก็นั่งรอเฉยๆมันก็อาจจะอาจจะไม่ไม่ดีก็ได้นะ เอออาจจะไม่ได้ก็ได้นะ ขอแล้วนั่งรอเฉยๆอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าอีกจุดหนึ่งนะคะที่เป็นจุดที่เงียบสงบมากๆ แล้วก็เข้ามานี่เย็นนะ ก็คือบริเวณที่อยู่หน้าโบสถ์ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมณฑปซึ่งไว้ให้เป็นที่สักการะพระบรมสารีริกธาตุนะคะของพระพุทธเจ้า แล้วก็พระอรหันตสาวกทั้งหลายอยู่บนนี้จ้า ถ้าเกิดว่าใครอยากจะหลบแดดหลบร้อนนะคะ ก็มานั่งกราบตรงนี้ได้แล้วก็นั่งหายใจสบายๆตรงนี้เนาะ คือจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยในการที่เรามาวัด ก็คือมาแล้วได้กราบสักการะครบทุกองค์เลย ก็คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ก็คือหลวงปู่ทวดเนาะ แล้วก็อุปถากหรือว่าพวกคนที่เขาได้มาให้การดูแลพระพุทธศาสนา ก็เนี่ยแหละไอ้ไข่ก็ถือว่าเป็นอุปถากอันดับหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ หัวหินนี่ก็ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกมากมาย ติดตามกันต่อไปค่ะ